เฮ้ย นี่อะไรอ่ะ เฮ้ย มักเกอร์เหรอ เฮ้ยมันอยู่ในโลกเราได้ไง อ่ะ โอ้ มันแรงเหมือนกันนะเนี่ย อ่ะ เอ๊ะ อ่ะ เอ๊ะ เอ๊ะ อ่ะ เอ๊ะ อย่าดูถูกฉัน เอียงว่ามีเอนเดอร์แมนกับ มักเกอร์มาด้วยเหรอ อืม อ่ะ นั่นน่าจะเป็นตัวลูกนะ นี่ไงนี่ไงนี่ไง งานงาน จัดการมันเลยนะฮ่าฮ่า ฮ่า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 เนี่ย ฮ่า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  ทุกวันนี้น่าจะของจริง อ่ะเอ๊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 ะเออเออเออ เออ เอียงวะเนี่ยของอะไรวะเนี่ยรุ่นอะไร ปาทิ้งออกไปเลย เออเดี๋ยว อ้า